สามศูนย์สี่เดี๋ยวหาของฝากกัน มาจากคลองรั้งบอก
ลงเพจเหรอ มันลงเพจเหรอ
อ่า
บุญมาพูด
สวัสดีครับพี่น้องนะเปิดให้บริการทุกวัน
อ๋อ
มาจากไหน
ไม่ได้ไปตัดอ้อยเพราะ
ไม่ได้ไปตัดอ้อยวะ
มาไม่เจอสักทีหนูเป็นเอฟ
ครับครับ รอบนั้นมาก็มาเจอไอ้ไอ้ไปตัดอ้อยอยู่
ซีอ่ะ หนูถามว่าลูกสาวมาครั้งหนึ่งแล้วมันไม่ผ่าน
เหรอ
แล้วให้หนูเข้ามาใหม่หนูก็เข้ามาว่าจะเจอหรือเปล่าเนาะ
วันนั้นก็มาสองมกรานะ นี่ก็มาวันที่สองอีกแล้ว
เนี่ย ช่วยหน่อยได้ไหม
เหรอ เออได้
ลูกสาวอยากได้รถ
สามาที่เดียว
มาจากไหนเนี่ย
นู่นของรังของรัง
ของหลัง
คลองล้างแต่ทำงานอยู่สมุทรปราการครับ
จ้ะ
เหตุงานสมุทรปราการ
แม่นครับ
มาตั้งสามคนแล้วให้แค่สอง
อ้อยนี่ รู้จากไหนของหลัง เหตุงานอยู่ของหลังหรือว่า
ไม่
บ้านอยู่ของหลัง
บ้านอยู่
บ้าน
ตรงโรงเรียนไทยรัฐเนี่ยค่ะ
บ้านอยู่ ไทยรัฐวิทยา
ซอยเข้าไป หาดสูงอ่ะ
แล้วผู้ใดคนเซ่ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้
นี่นี่
ผู้นี้
สาว สาว
อันนี้เครดิตประมาณ
มารอบหนึ่งนะครับมาก็เจอให้
เออแล้วรอบนี้เซ็นยังเอาใครเซ็น เซ็นผ่านยัง
นี่ครับ ยังครับแบบเด็กที่
ยังต้องวิ่งไปดู
ที่นู่นครับ
มาทำให้หน่อยค่ะ
รถที่นั้นที่นั้นรถส่วนส่งเข้าส่งมาที่ไหนที่เช้าวิ่งไป นี่กลับบ้านเจ้าของไปแล้ว ไปกลับบ้านครับ
อ๋อมีสาขาตรงนั้นเข้าไปเซ็นสาขาใกล้
ใช่ค่ะ
นะไฟแนนซ์เขาเป็นอะไร
รถที่นั้นน่าจะ ความมาหนูแกใจเหมือนกันแกบอกว่ารถแกขับมาไม่ได้ ถามว่าจะมาเอามอไซค์กลับด้วยนะเนี่ย
โอ้ได้แถมมอไซค์ด้วยแถมมอไซค์ด้วยเดี๋ยวแวะไปเซ็นสัญญาให้สาขาปราจีนใกล้ๆบ้านนั่นแหละ
ครับโอ้ย ได้ครับ
อ๋อ
เออได้
ได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับครับ
เออ
แล้วแล้วรุ่นให้หน่อยนะ
อ่าเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวเครดิตผ่านเดี๋ยวจะเอามอไซค์ไปส่งถึงหน้าบ้านเลย
แล้วเนี่ยมาตั้งสามคนแล้วให้
เออ โอ้ เดี๋ยวรับรถเดี๋ยวให้อีกห้าตัว โอเคไหมคุณแม่ เดี๋ยวรับรถเดี๋ยวให้อีกห้าตัว
สาวแม่มาด้วย
เนาะช่วยหน่อยนะ
ได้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 นะขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่สาว
ครับครับขอบคุณครับ
อะไร
ค่ะ
ขอบคุณคุณ
นะ
ไปกลับก่อนเด้อครับ
แม่มาก
กลับแล้วค่ะ
จ้า
ๆได้ได้เดี๋ยวช่วยดันเดี๋ยวได้รถไปทำมาหากิน
ครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวจะได้รถไปทำมาหากิน
ครับ กลับก่อนเด้อไอเด้อครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย
สภาพร่างกายแข็งแรงให้ครับผม
เดี๋ยวจะส่งหนูเขยไปช่วยตัดอ้อย
ได้เจอสักที
เออมา
เสียบิ๊กเสียยะเนี่ยไม่ได้เจอเลยดูทุกวัน
หนูไปก่อนละ
เสียยะอยู่ข้างในนะร้านเปิดให้บริการ
ดูทุกวันเป็น เอฟ ซี กันเนี่ย
เอฟ ซี ร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วดีที่สุดสระแก้วนะครับตอนนี้ยังแถมมอเตอร์ไซค์อยู่นะเขามาหาไอ้เสียมเสียยะเสียบิ๊กได้เลยนะครับมานี่ไปแล้วครับผมสวีดัสสวัสดีครับ